ไก่ต็อกออกไข่ครับ เอา ถ่ายเบิ่งตอนกำลังบิงครับ ไอ้ไก่งวงมาหัวขวัญยังไงวะ เอาครับ กำลังบิงครับ บ่อยากไปใกล้ ย่านเพิ่นออกบ่ได้ เอา บิง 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 เอา บิงยากจังเนาะบัดนี้เนาะ เห็นย่างอ้อมฮังจังโดนครับ บ่ได้แท้มันตัวนี้เด้อสิไข่ เอา บิง บิง ออกแล้ว ออกง่ายเนาะ บ่นอนไข่คือหมู่เลย ยืนไข่โลด โอ้ย คักคัก ไปบัดนี้ออกแล้ว แล้วบัดนี้ ที่เด็ดครับ คลิปที่เด็ด ถ่ายได้จ๊ะๆ เลยครับ จอบเบิ่งตั้งหลายมื้อ สำบายดีครับ ลาก่อนครับ คลิปสั้นๆ เพียงเท่านี้ครับ